แต่มีเมนูหนึ่งเขาแบบชื่อดังเลยนะ แล้วเขาเคลมว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าเป็นไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในโลก โอ้โห ตีเลย ดูดิ ดูความลื่น ดูความลื่น <laughs> ไง ไปครับ เฮ้ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าสูตรนี้ไม่ธรรมดา คุณเอาไปทำตามกันได้เลย ยอมรับเลยอะสูตรนี้ผ่านเว้ย คือมันไม่ได้ว้าวขนาดที่สุดในโลกนะ แต่ว่ามันผ่านจริงๆ เฮ้ย ลืมใส่ชูรส โอ้โห ว่าแล้วไม่งั้นอร่อยที่สุดในโลกแล้วตอนนี้
เปิดจองแล้วครับสำหรับเสื้อ COOKKIMAO คอลเลคชัน2นะครับบอกเลยว่าเหมือนคอลเลคชันแรกเลย ผลิตตามจำนวน pre-order เท่านั้นไม่มีผลิตเพิ่มนะครับ มี run number ข้างหลังด้วยนะ บอกเลยว่ารุ่นนี้สุดๆไปเลยใครอยากได้ก็กดจองเข้ามาได้เลยนะครับ ผ่านไลน์แอดได้เลยครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับ COOKKIMAO ผม เห็นอะไรแปลกๆไหม
เฮ้ย
เท่ปะ โคตรเท่เลย สิ้นสุดการรอคอย <laughs> เนี่ยโฆษณาซะหน่อยนะ ไม่รู้ว่าคลิปที่ถ่ายเดียวๆไปออกหรือยังนะ เสื้อนะครับผมเปิดรับ pre-order นะครับ นี่กว่าจะเสร็จนะ เรียกได้ว่านานมากกว่าจะได้เสื้อตัวนี้มานะ สั่งทั้งวาดลายใหม่ทำฟอนต์ใหม่ทำทุกอย่างใหม่หมดนะ แล้วก็ pre-order แล้วนะครับ ตอนนี้แป๊บนึงเดี๋ยวไม่ ตอนนี้กำลัง เจียวเอามันหมูนะ เจียวเอามันเอ้ยเจียวน้ำมันหมูนิดนึง แล้วดูนะ ตัวนี้ run number เท่านั้นนะครับผมนี่ดูข้างหลังดู ไม่ใช่ทุกคนจะได้นะ ก็คืออยากให้คนที่อยากได้จริงๆอ่ะสั่งนะครับผมบอกเลย ใครอยาก pre-order นะครับ ก็เข้าไปที่ไลน์แอดเลย ปิ้ง ผลิตตามจำนวนที่ pre-order เท่านั้นนะครับ บอกเลย โอเคพอละขายของพอละ เมื่อวานเปิด YouTube ไปเปิด YouTube มาไปเจอร้านหนึ่งร้านดังมาก ชื่อร้านลุงเลียงป้ามาลี ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอยู่แถวชลบุรี ร้านนี้ระดับที่ว่ามาร์ควีนไปถ่ายหม่อมถนัดแดกไปถ่าย ได้รับเชลชวนชิม หม่อมอิงพอสันก็ไปถ่าย โอ้โห แล้วเขาแบบไอเมนูดังเขาก็คืออะไรไก่หน่อกะลาเนี่ยนะ ซึ่งเราก็เห็นแล้วก็อยากกินแต่เราทำตามไม่ได้ แต่มีเมนูหนึ่งเขาแบบชื่อดังเลยนะ แล้วเขาเคลมว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าเป็นไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในโลก โอ้โห ความมั่นใจนี้ท่านเอามาจากไหน แต่ <laughs> ไม่เป็นไรก็คารายเขาดังอยู่แล้วนะ ซึ่งผมก็เลยไปแอบดูว่าเฮ้ยมันอร่อยที่สุดโลกยังไงวะ อะไรเงี้ยแบบยังไงนะอะไรเงี้ย โอ้ยน้ำมันกระเด็น ตอนนี้ผมกำลังเจียวมันหมูอยู่นะ ผมอยากใช้น้ำมันหมูในการเจียวไข่ครั้งนี้นะ ผมก็ไปแอบดูเขาเว้ยเขาบอกเขาใส่นะ ในไข่เจียวเขานะเขาจะใส่เนี่ย ไข่เยี่ยวม้า ไข่เค็มไป แล้วก็ใส่กุ้ง ใส่หมูสับ แล้วก็เหมือนเขาไม่แน่ใจปรุงรสเปล่า แล้วก็ทอดออกมากิน แล้วทุกคนที่ไปรีวิวนะเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าอะไรรู้ไหมก็ไม่ได้อร่อยที่สุดในโลก แต่ว่าเราเห็นแล้วปุ๊บเราก็เฮ้ยเราก็เลยอยากลองทำกินแล้วเมื่อกี้ลองทำกินก็คือดูเมื่อคืนเลยมาทำเฮ้ยคือถามว่ามันอร่อยที่สุดในโลกไหมเนี่ยมันพูดยากใช่ไหมมันก็จะน่าจะมีหลายๆแบบแต่ว่า
แต่แปลกอยู่
แปลก texture ดีมีความหนุบหนับหนุบหนับของตัวของไข่ลูกเขยเอ้ยไม่ใช่ไข่ลูกเขยไหนเนี่ย <laughs> ไปแล้วกูไข่เยี่ยวม้าแล้วก็มีความเค็มความมันของตัวของไข่เค็ม
เออแต่น่าลองนะ
กุ้งก็กรึบๆอย่างเงี้ยหมูสับนี่ธรรมดาแต่ว่าผมเมื่อกี้ผมทำแล้วทำแบบปกติผมรู้สึกว่ามันไปได้อีกไปได้อีกในที่นี้หมายความว่าผมอาจจะใช้น้ำมันหมูในการเจียวหนึ่งแล้วเอากลิ่นมันสองคือผมว่ากลิ่นต้นหอมอาจจะช่วยให้มันแบบ fulfill กว่านี้ใส่ต้นหอมเพิ่มตอนแรกผมใส่กุนเชียงด้วยแต่ผมรู้สึกว่าไข่เจียวไม่น่าหวานถูกไหมไข่เจียวไม่ควรหวานก็เลยไม่ใส่กุนเชียงดีกว่าตอนแรกว่าจะใส่ตัวของกากหมูเข้าไปด้วยแต่ว่าไม่มี
อืม
<laughs> มีแต่มันมีแต่มันในเนี่ยมีแต่มันเปลวก็เลยเอาแค่นี้ดีกว่าคุณก็ไปหาน้ำมันหมูที่ไหนก็ได้นะแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันผมปรุงรสนิดเดียว ทุกอย่างขึ้นเลยเดี๋ยวมาลองดูว่าอร่อยที่สุดในโลกจริงไหมมาไข่เจียวเนี่ยนะไอ้นี่เคล็ดลับผมเคยบอกไปแล้วแหละไข่เบอร์1 4 ฟองใช่ไหมคุณใส่น้ำปลามานี้ปกติผมจะใส่เต็มช้อนนี้เลยกระบวยเบอร์2ผมเนี่ยเบอร์3ผมเนี่ยแต่ว่าวันนี้เรามีไข่เค็มเพราะนั้นเราไม่ทันเต็มกระบวยทีประมาณสัก3/4เพราะไข่เค็มก็มีหน้าที่ของมันนะ ใช่ไหมไข่เค็มก็มีหน้าที่ความเค็มของมันแล้วแค่นี้เองใส่พริกไทยไข่เจียวอร่อยเลยแค่นี้พริกไทยเยอะหน่อยมาเรามาใส่ไข่4 ฟองนะผมใส่ไข่เยี่ยวมาเนี่ย1 ฟองหั่นเป็นเต๋า ใส่ไปเลยใส่ไข่เค็ม1 ฟองเหมือนกันหั่นเป็นเต๋าเล็ก ใส่เข้าไปเลย ที่ผม ไม่ตีก่อนเห็นไหมสังเกตผมไม่ตีก่อนที่จะใส่ไข่เพราะว่าผมอยากให้ตัวนี้เละลงไปเลยนะแล้วก็ใส่กุ้งกุ้งผมใส่ประมาณ3 ตัว ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวทอดยากนะหมูสับใส่นิดเดียวพอ จริงๆอันเนี้ยแอบทอดยากนิดหนึ่งเพราะเครื่องมันเยอะนะเราก็ตีเลย ตีเลยเฮ้ยแต่ไปไปมาแม่งเอาเรื่องกันว่ะสูตรเนี้ยผมบอกเลยนะเอาเรื่อง texture นี่แปลกๆเลยกินกับข้าวสวยร้อนๆนะทอดพริกศรีราชาหน่อยจบมาทอดเลยต้นหอมใส่นิดเดียว โอเคลุย มาครับน้ำมันหมูเราก็เรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยไปมาไอ้มันบดเราอะกลายเป็นนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเบคอนบิดอะกลายเป็นกากหมูบิดแทนดูดิแต่โรยหน้าบนก็น่าจะเพิ่ม texture ความกรุบกรอบได้อยู่นะเดี๋ยวลองพักไว้ดูว่ามันจะกรอบไหม เนี่ยได้น้ำมันหมูมาใช้นะน้ำมันหมูนี่ทอดไข่เจียวไงก็อร่อยนะเจียวไข่หอมๆนะไปลุยเลย ไข่นี้แอบทอดยากนิดนึงนะเพราะเครื่องมันเยอะเป็นไปได้ถ้าคุณใส่เครื่องน้อยกว่านี้น่าจะดีแต่ว่าเมื่อกี้ผมลองแล้วไงไข่4ไข่เค็ม1เยี่ยวม้า1นี่คือโอเคเลย เดี๋ยวตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะตอนนี้น้ำมันที่เคลือบกระทะไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำมันหมูนะ นี่เคลือบไปเฉย ให้ไงก็ตามให้ร้อนไว้ก่อนนะกระทะเนี่ยกระทะร้อนน้ำมันเย็นนะ จะได้ไม่ติด โอเคแล้วเราไม่ต้องใช้ไฟแรงในการทอดเด้อ ประมาณกลางๆเท่านี้พอเอาน้ำมันนี้ออกเอาน้ำมันหมูใส่ลงมา น้ำมันหมูนี่นะมันต้องสุดยอดแน่ๆไปครับ ดูดิ ดูดิดูความลื่นดูความลื่น <laughs> ไง ลื่นเลยบอกแล้วสุดยอด ผมต้องการ texture ความหนานะผมจะพับมัน ให้มันหนาๆให้มันกลมๆหนาๆไปเลย ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวตอนหลังเราเร่งไฟแล้วเดี๋ยวเอาน้ำมันออกได้พับมันผมอยากได้เล็กๆหนาๆ พับมันผมจะเอาน้ำมันออกหน่อย ลื่นๆตอนแรกพอนะตอนหลังเราค่อยๆเอาน้ำมันออกได้ พลิกไหมไปครับ เฮ้ยโอ้โห สวยไหม กลมน้ำมันหมูนี่สุดยอดนะ โอเค น่ากินสุดๆไปเลยแล้วเดี๋ยวเราเอากากหมูบิดของเราเนี่ย top ข้างหลังอีกทีนึงนะสุดเลย
กลิ่นได้มาก
ยังไงเฮ้ยโอ้โหยังไง คาดว่าสุกแล้วแน่ กองไว้ก่อนเอาน้ำมันออก เร็วสุดๆกินเลยครับ เรียบร้อยครับผมเป็นไงโอ้โหดูดิ น่ากินมากแล้วไอ้กากหมูบิดของเรานะโรยข้างบนเลยนะเพิ่มความกรุบกรอบเพิ่ม texture วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะ
อืม
เล่นมุกไม่ออกเลยกูเฮีย
จะตายแล้วเนี่ย
ร้อนมากมาดูแต่ว่าคือในหนึ่งคำอ่ะคือดูดิคุณจะได้ไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มกุ้งหมูสับ น้ำมันหมูนะมาดูกัน ให้ดูข้างในก่อนนะเครื่องความเครื่องแน่นของมันนะ ดูเดี๋ยวกินไข่เปล่าๆให้ดูก่อนนะผมบอกเลยว่าสูตรนี้ไม่ธรรมดา คุณเอาไปทำตามกันได้เลย ไปครับลองดู ยอมรับเลยอะสูตรนี้ผ่านเว้ยคือมันไม่ได้ว้าวขนาดที่สุดในโลกนะแต่ว่ามันผ่านจริงๆ
มันหลาย texture นะ
texture ในคำเดียวแล้วข้างในยังชุ่มนะดูดิเพิ่มซอสพริกหน่อยไหม
อืม
จริงๆไม่ต้องเติมซอสพริกเลยก็ได้นะคือมันเค็มมาดีมาหมดแล้วอะ ดู ซอสพริกนิดนึง โอ้โหจริงดีจริงยิ่งเป็นน้ำมันหมูนะยิ่ง peak เลยอะ ดู texture มันดิ มันกำลังดีเลยนะ เฮ้ย ลืมใส่ชูรส โอ้โหว่าแล้วไม่งั้นอร่อยที่สุดในโลกแล้วตอนนี้ <laughs> ลืมใส่ชูรสได้ไงเนี่ย ดีว่ะต้องขอบคุณ ลุงเลียงป้ามาลีด้วยนะที่ให้แนวทางมาคือมันมีความหนึบหนับความหอมของไข่เยี่ยวม้า มีความเค็มมันของไข่เค็มกุ้งมันหอมอยู่แล้วหมูสับไข่โอเคเลยมาลองกินกับข้าวดูจริงๆพอดีเป๊ะเลยนะ มาครับดูดิเนื้อสัมผัสมันนี่นะมันช่างสุดยอด แล้วเวลาคุณกินคำเล็กไม่ได้นะ เพราะคุณจะไม่ได้เครื่องหมดไงคุณต้องกินคำใหญ่ๆนี่กากหมูบิด เพิ่มเข้าไป
คำนี้กี่แคลครับ
โอ้โหเป็นล้านดูคำนี้ครับไข่เจียวอร่อยที่สุดในโลก <laughs> โรคใครไว้ น่าจะเป็นโรคความดันนะกูว่า เฮ้ยแต่โอเคนะผมว่ามันไม่ใช่ที่สุดในโลกหรอกแต่ผมว่ามันดี ไม่เคยเจอ texture นี้ ถือว่าเป็นเมนูแบบแปลกประหลาด
จริงเพิ่มพริกหน่อยอะไรหน่อยอ่ะมีเผ็ดหน่อย
ถ้ามีพริกมานี่จบเลยนะสุดยอดก็
อืม
เห็นอะไรก็ตอนนี้คือหมายถึงว่าผมเห็นอะไรอ่ะก็จะมาทำนะเพราะจริงๆก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วช่วงเนี้ยเมนูก็จริงๆเมนูยากๆมันเยอะไงแล้วมันทำลงช่องลำบาก
ก็เม้นๆมาเผื่อใครอยากได้อะไร
ถ้าเกิดคุณเม้นๆมาหรือว่าคุณเห็นที่ไหนให้อยาก
ส่งคลิปมา
ให้ผมแกะสูตรเนี่ยได้นะไปครับ อย่าแผ่วอย่าแผ่วโหร้อนมากวันนี้ ชื่นใจจริงๆยังไงก็ลองไปทำดูนะอร่อยแล้วก็เสื้อนะครับอย่าลืมสั่งเลยขึ้นไลน์แอดปิ้ง ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ